Home Buyers Hot Deal วันนี้นะคะมาอยู่กับแนนวรวิตาค่ะ ซึ่งวันนี้แนนจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโครงการ Days รามอินทรา - วัชรพลค่ะ Home Office สี่ ชั้นนะคะที่อยู่ใจกลางวัชรพลเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าโครงการนี้ตอบโจทย์ทั้งการทำธุรกิจและการใช้ชีวิตกับฟังก์ชันแบบอิ่มๆ เต็มๆ เลยนะคะ และที่สำคัญวันนี้ Hot Deals ทั้งทีนะคะ เราก็จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นยูนิตสวยๆ นะคะ สี่ ยูนิตบริเวณด้านหน้านะคะของ Clubhouse ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ แปดจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่บ้านตัวอย่างแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านตัวอย่างที่ลงที่ดิน ยี่สิบหกจุดสี่ ตารางวานะคะ เป็นบ้านหน้ากว้าง หกจุดหก เมตร และมีความลึกถึง สิบหก เมตรด้วยกัน แต่ละชั้นจะมีห้องน้ำอยู่ด้วยนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยก็เลยมี สี่ ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้นะคะ สูงสุดอยู่ที่ หก คัน หรือว่าจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ชั้นล่างนะคะ ให้เป็นออฟฟิศหรือว่าเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมแบบตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะสามารถรองรับพนักงานนะคะอยู่ด้วยกันมากถึง สิบห้าถึงสามสิบ คนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแนนยังคงอยู่ที่ชั้นหนึ่งของบ้านตัวอย่างค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าหลังนี้เนี่ยเขามีการกั้นผนังกระจกด้านหน้าด้านหลังเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในส่วนของออฟฟิศนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ที่จอดรถเยอะๆนะคะ จริงๆปล่อยว่างเลยก็ได้ เพราะว่าตรงนี้สามารถจอดรถได้สูงสุดถึง หก คัน อย่างไรก็ตามบริเวณชั้นหนึ่งนะคะเขายังมีการดีไซน์ส่วนของห้องน้ำเผื่อไว้ให้ด้วย และที่เก๋มากๆก็คือมีช่องว่างตรงนี้นะคะที่กว้างขวางมากพอสำหรับการติดตั้งลิฟต์เพื่อเชื่อมต่อภายในอาคาร สี่ ชั้นได้ และด้านนี้ก็เป็นส่วนของห้องเก็บของค่ะ ส่วนของบันไดขึ้นชั้นบนนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขานำมาชิดติดกับผนังของตัวบ้านเลยนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าทุกยูนิตเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งประตูกระจกสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับประตู digital door lock ให้แบบนี้ทุกยูนิตเลยด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็มาอยู่ที่ชั้นสองแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นบ้านมาตรฐานนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Open Plan นะคะ เชื่อมต่อตั้งแต่ด้านหน้ายาวมาจนถึงด้านหลังเลย ส่วนของโครงการเนี่ยก็จะมีเตรียมไว้ให้เป็นห้องน้ำที่ใช้งานบริเวณนี้นะคะ แต่ด้วยความที่พื้นที่ต่อชั้นของโครงการนี้เนี่ยมีขนาดกว้างนะคะมากถึง เจ็ดสิบ ตารางเมตรต่อชั้น เลยทำให้ทางโครงการค่ะเขาแต่งตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าเราสามารถแบ่งจัดสรรฟังก์ชันอิ่มๆได้แบบนี้เลยนะคะ มีครบตั้งแต่เคาน์เตอร์เลขานะคะ โต๊ะประชุมของเพื่อนๆในบริษัทขนาดย่อมๆนะคะ แล้วก็ยังสามารถแบ่งกั้นห้องเป็นห้องของผู้บริหารที่ด้านหน้าได้ด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือชั้น สาม ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว layout ชั้น สอง ชั้น สาม เนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะคะ จะเป็น Open Plan นะคะ โล่งๆทั้งชั้น แล้วก็มีส่วนของห้องน้ำนะคะที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยกับชั้น สอง และชั้น หนึ่ง ซึ่งการที่นำห้องน้ำมาไว้ด้านหลังเนี่ยค่ะ อันนี้ดีในเรื่องของการดูแลรักษารวมทั้งเรื่องของสุขอนามัยต่างๆด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะทางโครงการก็ดีไซน์ให้เห็นเป็นออฟฟิศสมัยใหม่นะคะ ที่จะเน้นเป็นเคาน์เตอร์ยาวแล้วก็ทำงานไปแล้วก็ brainstorm ไปพร้อมๆกันได้ด้วย แต่ถ้าหากใครที่ยังอยากได้ออฟฟิศในรูปแบบของการแบ่งแยกโต๊ะประจำของตัวเองนะคะ ก็ยังสามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะด้วยความที่อาคารของเราเนี่ยหน้ากว้างถึง หกจุดหก เมตรนะคะ มันเลยทำให้มีพื้นที่ที่เหลือเยอะมากๆ พอที่จะแบ่งจัดสรรซ้ายขวาได้สบายๆเลยค่ะ และตอนนี้แนนอยู่ที่ชั้น สี่ ของออฟฟิศตึกเดิมนะคะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาพยายามจะดีไซน์ให้เห็นเป็นตัวอย่างของ ซี อี โอ ยุคใหม่ที่เน้นทำงานชั้นล่าง แล้วก็กลับขึ้นมามีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองชั้นบนสุดค่ะ ซึ่งด้วยความที่แต่ละชั้นมีพื้นที่ถึง เจ็ดสิบ ตารางเมตร เราจึงได้เพนท์เฮาส์สวยๆ หรูๆ แบบนี้ที่ด้านหน้านะคะ เขาก็แบ่งออกมาเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ วางเตียง king size ได้เลย เหลือพื้นที่รอบๆนะคะ และยังมีพื้นที่กว้างมากพอที่จะทำ walk-in closet ได้ด้วยค่ะ ออกมาจากห้องนอนนะคะ ปีกด้านหลังเนี่ยก็ยังมีพื้นที่กว้างมากๆ พอสำหรับเป็นห้องนั่งเล่น ส่วนของครัว แล้วก็เชื่อมต่อด้านหลังเป็นส่วนของห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำชั้นนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าใหญ่กว่าชั้นอื่น มีจุดแยกโซนเปียกโซนแห้งสำหรับอาบน้ำ shower ได้ด้วย อย่างไรก็ตามนี่เป็นไอเดียตัวอย่าง ถ้าหากว่าใครที่ต้องการทำออฟฟิศเต็มรูปแบบ ชั้นสี่นี้ก็สามารถทำออฟฟิศได้เช่นเดียวกันค่ะ เดย์ส รามอินทรา วัชรพลนะคะ โครงการนี้เขาพัฒนาโดยบริษัท Arbor Property จำกัดค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ ภาพรวมก็เป็น Home Office สี่ ชั้นนะคะ ที่ลงบนที่ดินประมาณ เก้า ไร่ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ยูนิตค่ะ แล้วก็สำหรับโครงการที่เรามา Hot Deal วันนี้นะคะ ยูนิตของเราเนี่ยเป็นแปลงพิเศษที่อยู่ด้านหน้าของ Clubhouse สี่ แปลงด้วยกันนะคะ ราคาเพียงแค่ แปดจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้น ในส่วนของ location ที่ย้ำนะคะว่าโดดเด่นมากๆ เพราะโครงการนี้อยู่ติดถนนสุขาภิบาล ห้า ซอย สิบ ที่เชื่อมไปถึงวัชรพลได้ใกล้นิดเดียวเองค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อไปถึงทางด่วนนะคะ รามอินทราอาจนรงค์ที่เส้นนี้เนี่ยก็วิ่งเชื่อมต่อไปลงที่เอกมัยพระรามเก้า สุขุมวิทใจกลางเมืองได้แบบสบายๆ และในส่วนของ area รอบๆนะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ อย่างเช่น ตลาดถนอมมิตร ห้าง Plenary Mall ถ้าเป็นห้างใหญ่ก็มี Central Eastville นะคะ หรือว่า Central รามอินทราก็ได้ค่ะ ที่สำคัญในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ปี สอง ห้าหกเจ็ด ค่ะ ก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกดีๆ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ เส้นแครายมีนบุรีค่ะ เขาจะสร้างแล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้ใช้บริการนะคะ สถานีใกล้ที่สุดของโครงการนี้ก็คือสถานีวัชรพลที่ห่างแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในส่วนของ Facilities นะคะ โครงการนี้เขาก็จัดเต็มให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนทำงานเลยค่ะ เพราะมีทั้งในส่วนของ Forum Halls Co-working Space Creative Garden Fitness แล้วก็ลานบาสเกตบอลด้วย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่จอดรถส่วนกลางที่รองรับได้ถึง สามสิบหก คันค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ก็มีทั้งรปภ แล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี สอดส่องตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอบโครงการเลยค่ะ และในการเข้าออกนะคะ ถ้าเป็นลูกบ้านก็จะมีคีย์การ์ด Access ให้เพื่อความสะดวกสบายด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Hot Deals ของเราค่ะ มานำเสนอในแปลงที่เป็นแปลงสวยนะคะ บริเวณด้านหน้าคลับเฮาส์ที่มีอยู่แค่ สี่ ยูนิตเท่านั้นกับ Home Office สี่ ชั้นนะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรด้วยกันค่ะ ที่นี่บอกเลยนะคะว่าจะทำงานจะทำธุรกิจ หรือจะใช้ชีวิตพักผ่อนก็สะดวก เพราะอยู่ใน location ที่โดดเด่นมากๆ และฟังก์ชันอิ่มมากๆ ย้ำอีกครั้งนะคะ ใครสนใจมาได้เลยค่ะที่ Days รามอินทรา - วัชรพลนะคะ ส่วนวันนี้หมดหน้าที่ของแนนแล้วต้องไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ